สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่channel ของเจมลาลีก้านะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสรุปนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับความเคลื่อนไหว ความเป็นไปของประเด็นข่าวที่ร้อนแรงที่สุดในรอบสัปดาห์นี้ของลาลีก้าสเปนก็คือคดีเนเกรียร่าของบาร์เซโลนานะครับ ว่าตอนนี้มันกลับมาเป็นข่าวร้อนแรงได้อย่างไร และบาร์เซโลนาจะ เจอกับอะไรบ้าง อนาคตของพวกเขาจะเดินไปในทิศทางไหนนะครับ อันดับแรกเลยครับก็คือนายโกคินอากิเร่ครับคนที่เป็นผู้พิพากษานะครับ แล้วก็หัวหน้าศาลสอบสวนหมายเลขหนึ่งของบาร์เซโลนานะครับ แจ้งข้อหากับสโมสรบาร์เซโลนาในข้อหาติดสินบนนะครับในคดีเนเกรียร่าเนื่องจากเชื่อว่าได้มีการจ่ายเงินของสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยให้กับนายโคเซมาเรียเอมริเกสเนเกรียร่าซึ่ง ดูแล้วเข้าข่ายติดสินบนนะครับ ศาลสอบสวนนะครับหรือว่า Juzgados de Instrucción เนี่ยคือศาลที่ตั้งอยู่ตามเมืองใหญ่ๆของสเปนนะครับแล้วก็ศาลนี้มีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนด้วยนะครับ ต่อมาครับข้อที่สองนะครับนอกจากสโมสรบาร์เซโลนาที่ตกเป็นจำเลยแล้วนะครับอดีตประธานสโมสรอดีตผู้บริหารก็ถูกแจ้งข้อหาด้วยนะครับไล่ตั้งแต่ซันโดโรเซลครับโจเซฟมาเรียบาโตเมลนะครับควนโซเลครับออสการ์กราอูรวมถึง สองพ่อลูกครับโคเซมาเรียเอริเกสเนเกียราและก็ลูกชายครับคาเบีย เอมริเกสโรเมโรนะครับ สาม เวลานี้ครับยังไม่มีการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาในคดีนี้แต่อย่างใดนะครับเพียงแต่แจ้งข้อหาครับ ข้อสี่ครับสโมสรบาร์เซโลนาครับไม่รู้สึกตื่นตระหนกกับการแจ้งข้อหานี้เพราะทีมทนายคดีความอาญาของสโมสรนั้นคาดการไว้อยู่แล้วว่าจะต้องเจอเรื่องนี้นะครับเวลานี้นะครับ ทีมทนายกำลังประเมินสถานการณ์อยู่นะครับพร้อมกับยืนยันว่าสโมสรไม่เคยจ่ายเงินซื้อแมตช์การแข่งขันแต่อย่างใดนะครับ ข้อห้าครับ ชาบีเอนันเดสได้ให้สัมภาษณ์ระหว่างการแถลงข่าวนะครับก่อนเกมที่พบกับเซบียาซึ่งจบลงด้วยชัยชนะของบาร์เซโลนาหนึ่งประตูต่อศูนย์เนี่ยนะครับว่า เขาไม่รู้สึกว่าเคยได้รับความช่วยเหลือจากผู้ตัดสินเลยสมัยที่ลงเล่นเป็นนักฟุตบอลนะครับและก็เชื่อว่า อีกไม่นานข่าวเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ก็เชื่อว่าบาร์เซโลนาไม่ได้ทำผิดอะไรและก็ไม่น่าจะโดนลงโทษอะไรนะครับ ข้อหกครับ ข้อนี้น่าสนใจอเล็กซานเดอร์เซเฟรินออกมารับลูกครับ ว่าทางยูฟ่าเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ทิ้งการติดตามคดีเนเกรียร่าของบาร์เซโลนาแต่อย่างใดนะครับและมีข่าวออกมาว่า มีความเป็นไปได้ครับที่บาร์เซโลนาจะถูกตัดออกจากการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหากถูกตัดสินว่าผิดจริงในคดีเนเกรียร่านะครับ ข้อเจ็ดครับ คดีติดสินบนสำหรับกฎหมายสเปนเนี่ยถือว่าเป็นคดีอาญาที่มีโทษร้ายแรงกว่าการคอร์รัปชันนะครับ บุคคลที่กระทำความผิดเนี่ยจะต้องระวังโทษจำคุกระหว่าง สี่ถึงเจ็ด ปี พร้อมกับจ่ายค่าปรับ ในส่วนของสโมสรบาร์เซโลนาหากถูกว่าตัดสินว่ามีความผิดจริงตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลออกมานะครับก็คงจะต้องใช้กฎหมายกีฬาของสเปนเนี่ยนะครับเป็นตัวเทียบเคียงเรื่องของโทษครับ ข้อแปดครับนายกัวคินนายกีเร่ผู้พิพากษาและหัวหน้าศาลสอบสวนหมายเลขหนึ่งของบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับกล่าวว่า อาชญากรรมของการติดสินบนเนี่ยจะสิ้นสุดหรือว่าสำเร็จลงเนี่ยก็ต่อเมื่อมีการจ่ายเงินกันนะครับไม่ว่าจะมีการพิสูจน์ให้เห็นว่าการทุจริตนั้นนะครับมันนำพาไปสู่การตัดสินที่ไม่เป็นธรรมหรือการตัดสินที่เอื้อให้กับบาร์เซโลนาหรือไม่กล่าวคือไม่ต้องไปพลูฟไม่ต้องไปตามครับว่าแมตช์ไหนบาร์ซ่าได้รับการช่วยเหลือจากผู้ตัดสินบ้างแค่พลูฟว่า บาร์ซ่าจ่ายเงินให้เนเกรียร่าเพื่อให้กระทำการสิ่งนี้ ก็ถือว่าเป็นความผิดแล้วครับ ข้อที่ เก้านะครับหากในที่สุดสโมสรบาร์เซโลนาถูกพิจารณาในข้อหาติดสินบนนะครับผลลัพธ์ของการพิจารณาคดีนะจะถูกตัดสินโดยคณะลูกขุนนะครับซึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นบุคคลทั่วไปที่รับการคัดเลือกมาเก้าคนนะครับซึ่งจะเป็นผู้ตัดสินว่ายักษ์ใหญ่กาตาลุญญา ก่ออาชญากรรม ครั้งนี้หรือไม่นะครับศาลจะไม่ได้เป็นผู้ตัดสินครับแต่คณะลูกขุนจะเป็นผู้ตัดสินเพราะฉะนั้นสิ่งที่บาร์เซโลนาจะต้องทำเพื่อเอาตัวรอดจากคดีนี้ก็คือ แสดงหลักฐานแล้วก็โน้มน้าวใจคณะลูกขุนทั้งเก้าคนให้สำเร็จครับ